สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมครับเล้ง TT Smile Car ครับ รถแฮชแบ็กในตำนานจัดไปครับ คันนี้เลย Toyota Yaris แทนควิง ท่านใดกำลังมองหา Yaris ครับ TT Smile Car ส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับท่าน ใครกำลังมองหารุ่นนี้ดูคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นตัว Minor Change ไม่รู้รอบไหนแล้ว เพราะว่า Minor Change หลายรอบเหลือเกิน ครับ น้องเป็น Yaris ตัวกลางครับ ตัว Mid ไหมตัว Mid เอ็ม ไอ ดี Mid นะ ผมอ่านน่าจะอ่านเสียงถูก ปี ยี่สิบเอ็ด วิ่งเพียงแค่ สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น นี่เลย หายาริสโฉมนี้น็อตไม่ขยับเป็นยังไง ดูคลิปนี้เลย จัดไปอย่าให้เสีย อ่ะ เปิดตรงไหนนี่ นี่เลย แทนแทนแทน มับเข้าให้ ดูตะเข็บไม่เจ็บตัว เริ่มที่ น็อตยึดฝากระโปรงหน้าเลยครับ ไม่ไขเป็นแบบนี้ นี่เลย ซูมกันให้เห็นเห็นเลย น็อตยึด แก้มหน้าซ้าย นี่เลยนี่ตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้ ไล่ไปเลยครับ อันนี้เป็นแนวฝาฝากระโปรงหน้าฝาหน้า ท่านใดกำลัง หาซื้อรุ่นนี้อยู่ดูอันนี้เลยครับ จุดสังเกต ยังไงเดี๋ยวน้องน้ำผึ้งจะเอามือไอ้นี่ไว้ให้ อันนี้คือยอดสุดและจุดยอดสุด สติกเกอร์ตำแหน่งใดบ้าง ตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะครับ นี่ minor change โฉมนี้ไฟสามหยักเห็นไหม หนึ่งสองสามเนี่ยสามหยักกันชนบัมเบอร์หน้าใหญ่ ถ้าตัวท็อปจะมี สปอตไลท์นะ แล้วก็เรือนไมล์คนละตัว อ่ะ เดี๋ยวดูประตูเลยครับผม เนี่ยผมพาดูประตูให้ นี่ ควิง นี่น็อตยึดอีกตัวหนึ่งครับ น็อตยึดแก้มหน้าขวา นี่ ไม่เคยไขเป็นแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ดู แนว ตะเข็บประตูหน้าขวา ดูรถดูเหมือนเดิม สเต็ปเดิมแน่นอนที่สุด ต่อไปดูน็อตยึด ประตูหลัง ดูทางนี้เห็นชัดกว่านะผมว่านี่เลย น็อตยึดประตูหลังเห็นไหมนี่นี่ยึดบานพับ ถ้ารถถูกชนด้านข้างมานะครับน็อตต้องไขออกมาเพื่อทำการตั้งประตู สติกเกอร์บ่งบอกต่างๆ อันนี้เป็นประตูหลังต่อไปดูฝาท้ายนะครับ น็อตยึดฝาท้ายเป็นแบบไหน ไม่เคยไขเป็นยังไง นี่เลยครับน็อตยึดฝาท้ายเนี่ยไม่เคยไขเป็นแบบนี้ นะฮะ ดูตะเข็บฝาท้ายเลย รถสวยดูง่ายเหมือนเคย เนียน เนียน อะไรนะ เนียนกว่าหน้าหนูก็รถนี่แหละ อันนี้เป็นร่องร่องรับน้ำไล่มานะฮะ ฝาท้ายไม่เคยถอดสบายใจได้ นี่เลย อันนี้พับเบาะได้หกสิบสี่สิบ หลังจากพับเบาะแล้วนี่เลยครับพื้นที่กว้างขวาง แบก ของได้เยอะเลยสบายเลย อ้าวเมื่อข้างหน้าไม่ไข ข้างๆไม่ไขฝาท้ายไม่ไข ก็ตอบได้เลยครับว่าไม่ รถเดิมแน่นอนคันนี้ ตามไปดูภายในกันเลยครับ นี่ครับภายในดูคอนโซลต่างๆสวยงามตามท้องเรื่องประวัติการเข้าศูนย์อยู่นี่นี่โตโยต้า รับน้องไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะฮะ ท่านใดกำลังมองหารถเล็กราคาประหยัดคันนี้เลยครับ ที ที Smile Car ส่งเข้าประกวด สวยทุกตรง หรือกำลังหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับดูคลิปนี้ได้เลย โอ้สะอึก ดูคลิปนี้ได้เลยครับเป็นตัวอย่างออกตามดู ออกตามหาความฝันของท่านได้เลยถ้ากำลังจะหาซื้อรุ่นนี้อยู่ อุปกรณ์ความปลอดภัยมีครบนะครับ Airbag เอ บี เอส วี เอส ซี ระบบอ่า iStop นะฮะ Airbag ก็ถุงลม เอ บี เอส ระบบกันเบรกล้อล็อก วี เอส ซี ก็กันช่วยทรงตัวนะครับมีครบ ตามตามมาตรฐานนะครับท่านใดสนใจอ่ะย้ำอีกทีตัวนี้เป็น Yaris นะครับ Yaris Hatchback หนึ่งจุดสอง ตัวมิดตัวกลางครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สนใจน้องนะครับติดต่อได้เลยครับที่ ที ที Smile Car เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ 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 เก้า สี่ นะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ห้า สอง นะครับสู้ทุกคันดันทุกเคส ติดปัญหาตรงไหนหรือไม่สะดวกโทรไลน์ทิ้งไว้เลยครับนี่เลย ไลน์ Official เรามีนะครับตอบทุกคำถามแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ